ไม่รู้ต้องไปถามนายก ถามไม่ง่ายผมส่งเลยชื่อ คนทำงานคือนายก
ได้กล่าวหาท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงต้องกำกับ ดูแลรัฐวิสาหกิจทุกแห่งอยู่แล้วนะครับแต่ท่านกลับปล่อยปละละเลย
สถานการณ์ตอนนี้ นะครับต้องเรียนว่า สถานการณ์กำลังเข้มข้นมากขึ้น การส่งสัญญาณทางการเมืองการเคลื่อนไหวทางการเมืองของนักการเมืองที่อยู่ในประเทศและหลบหนีออกนอกประเทศนั้น เขาเดินหลักนอกสภาและเดินหลักในสภา ทำไมต้องไปร้องพลเอกประยุทธ์ทำไมต้องไปร้องคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เรื่องการแต่งตั้งโยกย้าย นะครับ คณะกรรมการรัฐวิสาหกิจเอาผิดตามมาตรา 157 ว่าทำไม่ถูกเสียงบประมาณของทางเจ้าหน้าที่เพราะ กรรมการรัฐวิสาหกิจนะที่ยังไม่โดนย้ายเป็นคนของพวกเขา พอจะมีการปรับย้ายปุ๊บนะเขาก็ไปร้องปปช.เพื่อมีการเอาผิดนะก็อ้างว่าต่อเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจขึ้นมานะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นนะ แม้วปูโผล่มาแล้วนะครับ แล้วก็มีการส่งฝ่ายค้านรุกร้องเอาผิดนายกรัฐมนตรีแล้วก็คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะเรื่องการปรับครม.เรื่องของการเคลื่อนไหวทางการเมืองว่าเกิดอะไรขึ้น
เอาส่งผมส่งแล้วกันส่งแล้วเป็นเรื่องของผมแล้วกันนะครับ ก็ต้องดีสิจะไม่ดีได้ยังไงอ่ะเขาจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะ ใครนะผมไม่รู้ต้องไปถามนายก ถามไม่ง่ายผมส่งเลยชื่อ คนทำงานคือนายกนายกเป็นคนทำงานจะต้องเป็นคนจัดว่าใครอยู่กระทรวงไหนผมส่งคนที่มีความรู้ความสามารถไปเท่านั้น มันเป็นเรื่องของนายกนายกคนเดียว ไม่มี ของใครของมันนายกก็ไม่ปรึกษาผมในเรื่องผมจะส่งใคร
ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมและคณะได้เดินทางมาที่สำนักงานปปช.
เพื่อมายื่นเอกสารร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ กรณีที่สืบเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เมื่อการอภิปรายเมื่อวันที่ 16 ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับขณะนี้ผมได้รวบรวมหลักฐาน พร้อมเอกสารเรียบร้อยแล้วเป็นเอกสารคำข้อกล่าวหาประมาณ 32 หน้า มีเอกสารและหลักฐาน พิจารณาประกอบ 47 รายการ นะครับ ซึ่งได้ยื่นต่อ คณะกรรมการปปช.เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ย วันนี้ก็หวังเอาไว้ว่านะครับผมเองได้ทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ในการที่จะปกป้องผลประโยชน์ ในเรื่องการทุจริตก็ดี หรือเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ที่เกิดขึ้นหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเมื่อคราวที่ผ่านมานะครับผมเองหวังไว้ว่าคณะกรรมการปปช.เนี่ย จะได้ดำเนินการอย่างเข้มงวด นะครับและหาตัวผู้กระทำผิด ในเรื่องดังกล่าวมาได้โดยเร็วนะครับ ผมเรียนว่า ได้กล่าวหาท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงต้องกำกับ ดูแลรัฐวิสาหกิจทุกแห่งอยู่แล้วนะครับแต่ท่านกลับปล่อยปละละเลย ทำให้มีการสูญเสียเงิน เป็นจำนวนหลายร้อยล้านบาทนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ซึ่งได้แต่งตั้ง บุคคลที่ไม่มีความรู้ความสามารถมาดำรงตำแหน่ง ผู้บริหารรัฐวิสาหกิจ ถือว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการจงใจปกปิด ข้อมูลต่างๆนะครับในการร่วมกันกระทำความผิด จนทำให้องค์การคลังสินค้าเนี่ยได้เสียเงิน 2,000 ล้านบาทนะครับ เพราะนั้นแล้วผมคิดว่าหลักฐานครั้งนี้มีข้อมูลที่เพียงพอนะครับจึงได้มายื่นต่อคณะกรรมการปปช.ในวันนี้ครับ
ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้ม็อบก็ยังคงมีการเคลื่อนไหวฮะก็ตอนนี้ส่วนหนึ่งก็เชียบอกว่าจะเดินทะลุฟ้าจะเดินไปบุกแล้วก็ไปปักหลักพักค้าง ที่ทำเนียบรัฐบาลนะไปเสริมกำลังที่มีอยู่อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่กระทรวงคมนาคมอ้างเรื่อง ต้องการสนับสนุนจากรัฐบาล นะครับเพื่อที่จะปลดหนี้ของพวกเขายืมเป็นการชั่วคราวก่อน นะครับแล้วก็สมัชชาคนจนก็ตรึงกำลังบริเวณทำเนียบรัฐบาลซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ นะครับเคยเกิดขึ้นมาก่อนในสมัยพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเสอ้าย และเคยเกิดขึ้นมาก่อนในสมัยยุคของกปปส.
สถานการณ์ก็ดูเหมือนจะตึงเครียดมากขึ้นผู้ชุมนุมฮะทางตำรวจก็ออกแถลงการยืนยันว่าจะมีการ แจ้งข้อกล่าวหาในข้อหาละเมิดต่อศาล นะครับหลังจากที่ไปเผาพระบรมฉายาลักษณ์นะครับแล้วก็ตำรวจเข้าทำการจับกลุ่มไปเผาที่บริเวณหน้าศาลก็ถูกเข้าทำการจับกลุ่ม นะครับส่วนคนที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพตัดต่อภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับถึง9ครั้งศาลจำคุกถึง54ปี นะครับตอนนี้ก็เรียกว่าในเชิงงานวิเคราะห์ม็อบกำลังเจอหนักแต่ประเด็นฝ่ายค้านนั้นก็ รุก รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ด้วยการร้องปปช.เอาผิดทางคุณจุรินทร์แล้วก็พลเอกประยุทธ์ที่สำคัญไปมากกว่านั้นทักษิณชินวัตรแล้วก็ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็โผล่ขึ้นมาอ้างเรื่องของการฉีดวัคซีน ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเราคงเห็นชัดเจนนะว่าตัวละครตัวสุดท้ายงานนี้มาแล้วนะส่งสัญญาณทางการเมืองพอเข้ามาปุ๊บสิ่งที่ตามมาเสื้อแดงตามมาเลย นะเสื้อแดงตามมาเดินมีการเคลื่อนไหว นะครับชุมนุมประท้วงต่อต้าน หลักที่เขาเดินก็ใช้กลยุทธ์การต่อตวงก่อกวนเล่นงานเจ้าที่พยายามเชียร์แขกแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มเยอะๆล่อไปล่อมาแล้วก็บุกไปที่ศาลไปเผาพระบรมฉายาลักษณ์สุดท้าย นะครับโดนจับฮะ ศาลออกหมายจับจับเลยละเมิดศาล ที่ผ่านมาในคดีลักษณะดังกล่าวศาลไม่ให้ประกันตัวนะ จำคุกทันทีตอนนี้ผู้ต้องขังฮะ ในเรื่องคดีการเมืองทั้งหลายกลุ่มม็อบทั้งหลาย ก็มีการขอนะฮะที่จะไปให้รวมขัง นะที่บริเวณเรือนจำกรุงเทพเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับอ้างแกอัดญาติเข้าไปหาลำบากต้องการเอาไปอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ นะครับเพื่อที่จะให้ญาติมาเจอสะดวกมากขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับผมเรียนท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็เรียนหุ้นส่วน นะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ นะครับต้องเรียนว่า สถานการณ์กำลังเข้มข้นมากขึ้นนะ การส่งสัญญาณทางการเมืองการเคลื่อนไหวทางการเมืองของนักการเมืองที่อยู่ในประเทศและหลบหนีออกนอกประเทศนั้น เขาเดินหลักนอกสภาและเดินหลักในสภา ทำไมต้องไปร้องพลเอกประยุทธ์ทำไมต้องไปร้องคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เรื่องการแต่งตั้งโยกย้าย นะครับ คณะกรรมการรัฐวิสาหกิจเอาผิดตามมาตรา157ว่าทำไม่ถูกเสียงบประมาณของทางเจ้าหน้าที่เพราะ กรรมการรัฐวิสาหกิจนะที่ยังไม่โดนย้ายเป็นคนของพวกเขา พอจะมีการปรับย้ายปุ๊บนะเขาก็ไปร้องปปช.เพื่อมีการเอาผิดนะก็อ้างว่าต่อเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจขึ้นมานะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในระหว่างนี้ อย่างไรก็ตามผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะครับว่าสถานการณ์ทางการเมืองจะหนักขึ้น และเป้าหมายของผู้ที่ต้องการทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้น วางกลยุทธ์ทางการเมืองไว้ในวันที่ 6 เมษายน นะครับนั่นหมายความว่าเกมที่เขาเดินอยู่ตอนนี้ส่งสัญญาณทางการเมืองพอส่งสัญญาณทางการเมืองเสร็จ ม็อบเสื้อแดงโผล่ม็อบเสื้อส้มโผล่ก่อความวุ่นวายทางฝ่าย นะฮะเจ้าที่ของรัฐก็แจ้งข้อกล่าวหาจับกุมศาลก็ไม่ให้การประกันตัวสำหรับพวกดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ไปตัดต่อเนี่ยศาลก็ไม่ให้ประกันตัวจำคุกไป54 ปีนะครับสถานการณ์กำลังเข้มข้นมากขึ้นแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ผมย้ำนะครับ เดินเกมกันแบบนี้จะไปแบบนี้เรื่อยๆทางลงจะไม่มีทางจบจะไม่มีจนกว่าจะใช้ยุทธการไตรลงจนถึงที่สุดนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือราชามีองค์ราชันผู้อดทนทุ่มเทบากบั่นเติมความฝันให้แผ่นดินควานทองเนื้อดินทั่วทินไปถึงพอเป็นที่พึ่งของไทยทั้งพ้องให้รักใครสามัคคีปรองดองเดินตามคันลองของความพอเพียงทรงพระเจริญ อยู่ยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไป เหนือแดนสยามธานี เวลานี้ดอกไม้อบอวนศูนย์รวมใจไทยทุกส่วนคือพ่อของเราพระเจ้าอยู่หัว
เหนือกล้าวกระหม่อมขอเดชะในวาระนี้คนไทยทั่ว ประเทศไทยรวมใจรวมตัวเปล่งคำจงรัก เรารักในหลวง
ทรงพระเจริญ อยู่ยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไป
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสี มาทา ให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลังยังมี เรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปน อนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติไทยได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวล อนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อไรก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา